ด้านทำไมด้านร่มไป ร้อนไหมครับ
ขอจับหนึ่ง ทุกคนครับ เย่ ตรงเนี้ยเด็กปี18ตรงนี้18เลย
สวัสดีครับ
เกลียดหน้าไอ้บัว
ไม่เขาผิว ปกติเว้ย
วันนี้อะไรมาฝากพี่ลุงปะเนี่ย
ใครเพิ่งถามอะไร เราไม่พลาดพิงเนาะเราไปพักผ่อนเฉย
ไปทำอะไรมา หล่อจัง
ๆโอ๊ย ปลอม
ทำอะไรมาหล่อ
ปลอมปลอม เราชมพี่หล่อทุกวันนะ เขาก็หล่อปกติหายใจเข้าหายใจออกก็หล่อ
ตื่นมาก็หล่อนะ
วันนี้หล่อจัง บ้า อะไรจุ๋ย
ได้ สาวสาว
อย่าจะดูมัน
อ๋อหัวใจ
เก้า ให้เราเหรอขอบคุณ
ไม่ นี่เหรอ นี่เหรอ
เดี๋ยว
นิ้วก็ยังสั้นเลย
นี่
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 ไม่บอกตัวเองนิ้วสั้นว่าเราทำไม่ได้หรอก
โคตรปลอมอ่ะ
ดูนิ้วสั้นจะถือถุงจะหลุดอยู่แล้ว
กลับบ้านไปกลับบ้านไปกลับบ้านไป กลับบ้านไป
เอา
เก้าเก้าคันหัว
ไม่นะ
เอ็กโซเอ็กโซเอ็กโซ
นี่
ยาย
โอ้พี่ใหญ่รู้ก่อนนะ
เซฮุน
คันเหมือนกัน
เซฮุน เซฮุนเซฮุน
คนไหน
ฮะ อ๋อลืมไปลืมไปชอบคนนั้น
โอ้ย
โอ๊ย
เซฮุนสะบัดทิ้งเลยจ้ะ
โบคันหัวเปล่า
ไม่ใช่เซฮุนดี
เลิกคันเถอะ
จอห์นเบสแบบว่าพี่เรา